สวัสดีครับ พบกับรายการ Cibes Talk นะครับซีซั่นที่สองนะครับ วันนี้นะครับพวกเราทั้ง สาม คนก็จะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่า เพราะอะไรลิฟต์สกรูถึงเป็นจุดเด่นครับ เรามีจุดเด่นอะไร เรามีข้อดีอะไร วันนี้นะครับ พวกเราก็จะมาตอบคำถามยอดฮิตจากทางลูกค้าตลอดปีที่ผ่านมาครับ
รวมถึงข้อกำหนดในเรื่องของกฎหมายลิฟต์คนพิการและคนชราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาด้วย
และเรื่องที่เกี่ยวกับลิฟท์ที่ขนาดที่เล็กที่สุดที่สามารถติดตั้งลิฟต์ได้ของ Cibes และลิฟท์ที่สามารถใส่เตียงคนไข้ได้ครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกนะครับ ลิฟต์บ้านระบบสกรูเนี่ยมีจุดเด่นอย่างไรและทำไมนะครับคนถึงนิยมใช้ลิฟต์บ้านระบบสกรู
หนึ่งเลยนะครับก็คือลิฟต์ของเรานะครับที่เป็นระบบ screw type เนี่ยครับเราจะเป็นลิฟต์ที่ไม่ต้องมีห้องเครื่องครับแล้วก็ไม่ต้องมีบ่อลิฟต์ครับลิฟต์เรามีใบ certificate ครับมาตรฐานความปลอดภัยจากทางยุโรปครับมาตรฐานความปลอดภัย อี เอ็น แปดหนึ่งขีดสี่หนึ่ง นะครับตัวนี้จะเป็นมาตรฐานการรับรองจากทางยุโรปเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งานนะครับลิฟต์บ้านของเรานะครับตอบโจทย์แล้วก็ดีไซน์ทันสมัยเข้ากับทุกบ้านได้อย่างทุกสไตล์ครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือในเรื่องของการดูแลนะครับในการใช้งานนะครับลิฟต์ของเราเนี่ยเราเน้นการดูแลใช้งานที่น้อยครับหลักๆเลยก็คือจะอยู่แค่ปีละครั้งเท่านั้นครับหรือว่าเป็น low maintenance ครับ
คำถามต่อมานะครับคือคำถามว่าทำไมลิฟต์ระบบสกรูเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างจากระบบอื่นๆยังไงบ้าง
หนึ่งเลยก็คือนะครับในเรื่องของการขับเคลื่อนครับการขับเคลื่อนของลิฟต์สกรูนะครับเราขับเคลื่อนด้วยตัว screw and nut ครับในการขับเคลื่อนวิธีการในการขับเคลื่อนของสกรูครับเราจะไม่มีในเรื่องของการลิฟต์ตกเพราะว่าเรายึดเข้ากับตัว screw and nut เลยดังนั้นการขับเคลื่อนของลิฟต์เราก็จะขับเคลื่อนผ่านตัวสกรูครับการติดตั้งนะครับการติดตั้งของเราจะติดตั้งได้ง่ายมากเลยโดยที่เราไม่ต้องเตรียมโครงสร้างที่เยอะต่อไปนะครับเราจะพูดในเรื่องของการบำรุงการรักษาครับโดยหลักๆการบำรุงการรักษาของเรานะครับเราจะมีการ checklist รายการจากทางทีม service นะครับหลักๆก็คือเราจะดูแลในเรื่องของความสะอาดและก็ความปลอดภัยการใช้งานพวกอะไหล่ตามมาตรฐานของทางผู้ผลิตเลยครับเท่านี้ก็เพียงพอสำหรับลิฟต์สกรูแล้วครับ
แล้วลิฟต์สกรูนี่ใช้ไฟเยอะไหมครับ
อ๋ออีกหนึ่งคำถามที่เป็นหลากหลายคำถามจากทางลูกค้าในตลอดปีที่ผ่านมาเลยก็คือลิฟต์สกรูใช้ไฟเยอะไหมลิฟต์สกรูของเรานะครับเราใช้ไฟแค่ single phase เท่านั้นซึ่งอันนี้จะหมายความว่าลิฟต์ของเรานะครับประหยัดพลังงานมากหนึ่งเลยก็คือนอกจากการใช้งานพลังงานที่น้อยแล้วอย่างเช่นไฟหนึ่งเฟสลิฟต์ของเราเป็นระบบ Eco Silent ครับนั่นหมายความว่าการขึ้นลงเฉลี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยครับสำหรับ Home Use ทั่วไปเลยครับที่ใช้งานภายในบ้านครับเฉลี่ยสิบครั้งต่อวันก็ค่าไฟแค่หลักสตางค์เท่านั้นเองใช่ครับหลักสตางค์เท่านั้นเองหมายความว่าลิฟต์ของเราประหยัดพลังงานมากๆครับ
ใช้ไฟน้อยมาก
แล้วลิฟต์ของเราล่ะครับ สอดคล้องเกี่ยวกับกฎกระทรวงยังไงเหรอครับ
ปัจจุบันนะครับทั่วโลกครับได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนั่นรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการมีพื้นที่นะครับสำหรับผู้พิการแล้วก็คนชราเนี่ยก็จะต้องมีมากขึ้น
อืม
นะครับตามอาคารตามโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงบ้านแล้วเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีฟังก์ชันการใช้งานเพื่อให้ตอบสนองสำหรับผู้สูงอายุนะครับ
อืม
อย่างประเทศไทยก็ได้มีกฎหมายออกมานะครับก็คือกฎกระทรวงนะครับกำหนดสิ่งอำนวยความสะดวกภายในอาคารนะครับ สำหรับผู้พิการหรือทุพพลภาพและคนชราพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
อ๋อ
ซึ่งได้แก้ไขเพิ่มเติมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้เองนะครับว่าได้มีข้อกำหนดให้นะครับอาคารหรือว่าบ้านเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องมีข้อกำหนดทางกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับ การใช้งานเพื่อให้ผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการเนี่ยสามารถที่จะใช้งาน บ้านหรือว่าอาคารเนี่ยได้อย่างสะดวกมากขึ้นซึ่งมันก็ได้มีข้อกำหนดนะครับว่าอาคารบางประเภทเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ก็จะเป็นอาคารสาธารณะ
อืม
กำหนดให้สถานที่บางประเภทนะครับจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบันได
อืม
แล้วรวมถึงเรื่องของลิฟต์ด้วยนะครับก็จะมีอาคารสาธารณะนะครับมีสถานพยาบาลและศูนย์ดูแลผู้สูงอายุครับมีอาคารเชิงพาณิชย์นะครับแล้วก็มีที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ นะครับรวมไปถึงศูนย์คมนาคมนะครับอย่างสนามบินอะไรต่างๆแล้วก็ศูนย์บริการน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับทางอาคารของคุณนะครับอยู่ในหมวดเหล่านี้เนี่ยนะครับแล้วยิ่งมีจำนวนชั้นสองชั้นขึ้นไปนะครับก็จำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องมีลิฟต์นะครับเพื่อให้ผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกครับโดยต้องมีข้อกำหนดก็คือสามารถออกแบบให้สามารถใช้งานได้อย่างอิสระก็คือผู้สูงอายุหรือคนพิการเนี่ยสามารถขึ้นลงได้ทุกชั้นนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้เองนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสำหรับการใช้งานด้วยนะครับสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ของผู้พิการนะครับติดกำกับเอาไว้อย่างชัดเจนด้วยลักษณะสำหรับลิฟต์นะครับที่รองรับผู้พิการและคนชรานะครับในปัจจุบันนะครับที่สำคัญหลักๆนะครับก็จะมีหนึ่งขนาดห้องลิฟต์เนี่ยต้องมีความกว้างขั้นต่ำเนี่ย หนึ่งจุดหก เมตรมีความลึกขั้นต่ำ หนึ่งจุดสี่ เมตรครับหรือว่าจะสลับกันก็ได้นะครับต้องมีกระจกใสนิรภัยที่สามารถมองเห็นกันได้ทั้งภายในและภายนอก ต้องมีช่องประตูลิฟต์ที่กว้างขั้นต่ำนะครับ เก้าสิบ เซนติเมตรให้รถเข็นวีลแชร์สามารถเข้าไปได้รวมถึงประตูนะครับต้องเป็นประตูออโต้เพื่อให้สามารถเข้าออกใช้งานได้อย่างสะดวกครับสามนะครับมีปุ่มกดขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนใช้งานได้สะดวกนะครับแล้วก็ต้องมีอักษรเบรลสำหรับผู้ที่พิการทางสายตานะครับสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกันสี่ครับมีราวจับภายในลิฟต์ครับห้ามีโทรศัพท์ที่สามารถโทรออกฉุกเฉินได้กับบุคคลภายนอกหกมีระบบชุดไฟฟ้าสำรองนะครับระบบแสงสว่างและระบบระบายอากาศนะครับสำหรับในกรณีที่เกิดไฟตกไฟดับเกิดขึ้นนะครับเพื่อให้ผู้โดยสารข้างในเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งลิฟต์ของ Cibes นะครับสามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการเป็นลิฟต์สำหรับผู้พิการสำหรับคนชราและสำหรับคนทุกเพศทุกวัยเลยนะครับที่ผ่านมานะครับ Cibes Lift เราก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องนะครับผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวเนี่ยนะครับสามารถรองรับได้สำหรับคนทุกเพศทุกวัยรวมถึงผู้พิการผู้สูงอายุนะครับที่ครอบคลุมมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใช้งานภายในบ้านและการใช้งานเพื่อสาธารณะทำให้เรามีผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมทั้งการใช้งานภายในบ้านและอาคารสาธารณะทุกรูปแบบแล้วครับในวันนี้
นอกจากการเป็นลิฟต์ที่ครอบคลุมในอาคารและสถานที่ต่างๆแล้วครับพื้นที่ขนาดพื้นที่ในการติดตั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน การประหยัดพื้นที่ใช้สอยอะครับนับเป็นอีกหนึ่งคอนเซ็ปต์สำคัญของทาง Cibes ซึ่งได้มีลูกค้าหลายท่านนะครับถามเข้ามามากมายเลยว่าบ้านลูกค้าเนี่ยมีขนาดพื้นที่เท่านี้สามารถติดตั้งลิฟต์ได้ไหมหรือว่าลิฟต์ขนาดเล็กที่สุดของทาง Cibes มีขนาดเท่าไหร่ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาฟังคำตอบไปพร้อมกันครับเนื่องจากบ้านของลูกค้าบางท่านนะครับเป็นบ้านเดิมที่ต้องการติดตั้งลิฟต์เพิ่มเข้ามาทีหลังดังนั้นนะครับจะมีข้อจำกัดในเรื่องพื้นที่หรือว่าหาพื้นที่ในการติดตั้งลิฟต์ค่อนข้างยากนิดนึงแต่ไม่ต้องห่วงนะครับลิฟต์ไซส์เล็กที่สุดของทาง Cibes เราครับใช้พื้นที่เพียงแค่ เก้าสิบแปดคูณหนึ่งร้อยเซนติเมตรหรือแค่ประมาณเมตรคูณเมตรเท่านั้นก็สามารถติดตั้งลิฟต์ของเราได้แล้วครับพูดถึงลิฟต์ที่มีขนาดเล็กที่สุดไปแล้วเรามาต่อกันที่ลิฟต์ไซส์ใหญ่ของเราบ้างโดย Cibes เราครับมีลิฟต์ไซส์ที่สามารถใส่เตียงของคนไข้ได้ด้วยชื่อรุ่นว่า Cibes Extra นะครับซึ่งไซส์ของตัว Extra เนี่ยที่เป็นไซส์ที่สามารถใส่เตียงของคนไข้ได้นั้นนะครับเราต้องใช้พื้นที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ คูณ สองจุดหนึ่ง เมตร และขนาดห้องโดยสารของรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งคูณสอง เมตรนะครับบรรทุกน้ำหนักได้ถึง ห้าร้อย กิโลกรัม โดยไซส์นี้นะครับจะสามารถใส่เตียงประเภทที่เรียกว่า stretcher หรือเตียงฉุกเฉินประจำรถพยาบาลได้ครับ หรือไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกของรุ่น Extra นะครับของเราก็มีไซส์ที่รองรับกฎหมายของคนพิการด้วยที่ต้องมีพื้นที่ภายในห้องโดยสารอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก คูณ หนึ่งจุดสี่ เมตรนะครับและไซส์นี้สามารถบรรทุกได้หนักน้ำหนักได้ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมครับเรียกได้ว่า Cibes ของเรานั้นนะครับมีลิฟต์ขนาดลิฟต์เนี่ยให้เลือกใช้งานได้ได้ในหลายฟังก์ชันตอบโจทย์ทุกในทุกจังหวะชีวิตของลูกค้าจริงๆไล่ตั้งแต่ไซส์ขนาดเล็กที่สุดพื้นที่แค่เมตรคูณเมตรไปถึงไซส์ที่สามารถใส่เตียงผู้ป่วยได้เลยทีเดียว
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ episode นี้ หวังว่าพวกเราทุกคนนะครับจะไขข้อสงสัยให้กับลูกค้าทุกๆท่านที่มีความสงสัยเข้ามามากขึ้นและรู้จัก Cibes ไปมากขึ้นยิ่งกว่านี้นะครับ
แล้วพบกันใหม่
ใน อี พี หน้า
สำหรับวันนี้
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ครับ